สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sonic นั่นเองนะคะ เรื่องมันจะเป็นยังไง เราไปติดตามชมกันเลย เอ๊ะเราจะเป็นตัว Sonic ดีไหมอ๋อ ก็เกม Sonic ก็ต้องเป็น Sonic สิ <laughs> สตาร์ทเกมชโย อันดับแรกเราให้ มันเข้าไปตรงนี้ได้ไหม อุ้ย ไม่ได้ โอ้ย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  โอ้ย เอาไม่ได้เหรอ โย เฮ้ย ฉันไปกับด้าน โอ๊ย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 ต้องสู้เอือเอือโอ๊ย นี่โอ๊ยอ้า สู้ยากจริงๆ อุ๊ย อุ๊ย ตายหมดแล้ว <laughs> ตายหมดแล้ว ชนะดีจัง ซึ่งเป็นเกมที่กดยากมากเลยนะคะ อุ๊ย อีอีอีโซนิกเดี๋ยวก่อน เอือ ดึง อ้า โนกอ่ะ เว้ย เขาให้ม้วนไปใช่ไหม ม้วนยังไงวะ อ๋อ วุ้น โอ้โห เทพมาก อึ๊บ แดง บอง อุ๊บ อุ้ย ระวัง ระวังน้ำนะคะ อ้าย เรียน เก็บเรียนก่อน เงี้ยวเงี้ยว โอ้ย ไอ้บ้า ตัวเมื่อกี้คือตัวอะไรกัน เอ้า มันตายแล้ว โอ้ย โอ้ย เราจะม้วนกลับทำไม เนี่ย อึ๊บ อุ้ย ว้าวว้าวว้าว วู้ วู้ มันสุดๆเลย วู้ เพลงก็มัน ตัวของมันก็มันเหมือนกัน ตัวของมันก็มัน มันขึ้นไปไม่ได้วะ เราจะกระโดดอยู่ตรงนี้ทำไม หน่อย ออกไปดีกว่า <gasps> ว้า อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตกระเบียง ตายหมดแล้ว <laughs> นี่ เอ้ย ว้าว อุ้ย มันสุดๆไปเลย เอา ชนะแล้ว อะไรกันเนี่ย ชนะแล้วเหรอ มันมีเลเวล2นะคะ แล้วก็สู้กับตัวบอส ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวเราแค่กดลูกศรแค่นี้มันก็ไปอย่างรวดเร็วเลยอ่ะ เดี๋ยวแบบมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ต้องทำลายล้างอิ่มโอ้ย เหรียญตก เฮ้ยเหรียญเยอะมากเลยนะ เก็บเหรียญ โอ้ยเหรียญหาย เราต้องกระโดด อึ๊บ อึ๊บ เงี้ยว ว้าว ว้าว ว้าวเยอะ ด่านนี้มันสุดเลยวุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มัน โอ้ย มีตะปูก็ไม่บอก โอ้ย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 เจ็บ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 จงเบยเจ็บจงเบยบอกว่าเจ็บจงเบยเจ็บจงเบยไม่ได้ยินหรอถ้าคนไม่ได้ยินก็หูตึงไปแล้ว เย้ ก็จบลงเพียงแค่นี้มันก็มีเลเวล2เลเวล3เนาะก็ถือว่าแบบว่ามัน นานแล้วเฮ้ยตัวบอสเราสู้กับตัวบอสก่อนนะคะ เอ้ย อุ้ย เฮ้ย มันคือการแสดงโอลิมปิกใช่ไหม ฉันถามจริง มันคือการแสดงโอลิมปิกใช่ไหม มันคือการแสดงโอลิมปิกใช่ไหม มันเดีย ดูเพลงมัน โอโอโอโยโย เย่ และแล้วเราก็สู้กับตัวบอสได้เรียบร้อยจบแล้วค่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs>